สวัสดีคร
โอ้ สิได้ไปเยี่ยม
สวัสดีครับ
ับ วันนี้ผมจะไปไหนครับ
ไปเที่ยวสวนสัตว์ครับ
วันนี้เราจะไปสวนสัตว์ครับ
สวนสัตว์ เอ๊ เดี๋ยวไปเจอกันที่
สวนสัตว์นะครับ
โคตรฝาก
โอเคครับ
โอเคครับน้ำเขาน่ะ พี่มาไล่
พ่อเราบาบุริน
โอ้เดียวนี่แหละ
สวนสัตว์อุบลมันว่ะ
อ๋อ
ผมถึงแล้วครับ
เออผมถึงหรือยังครับ
เบิ่งอยู่ข้างนอกนี่ละเบิ่งอยู่ข้างนอกนี่
ถึงแล้วครับ นี่ครับ
มีหยังแน่น่ะเบิ่งกันน่ะอีหยังน่ะ
มันมีตัวอะไรอ่ะ
ก็มีคนมาล่ะ
สายยีราฟ
ค่ะ
จ้าว่าแต่นอนครับจ้าว่าแต่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออท่านดีบ่
ถึงสวนสัตว์หรือยังครับ
ไปเฮาเก็บไปขี่รถคันสีชมพู
ถึงแล้วครับ
เรารอขี่รถนั่นไงรถเรามาแล้ว
เวลาถ่ายรูปด้วยแบบ
ใช่ไหม ไปเราเต็มตัวขึ้นรถกันดีกว่า
ยังเงี้ย
จีจ้า
อ่าจีจ้า
จีจ้า
เราจะไปแล้ว จับนะ
จับแล้วจับแล้
จับรถได้
วเย้ไปแล้วบ๊ายบายเอาบ๊ายบายแบบบ๊ายบายลาดเร็ว
ไปเล ย บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ ก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนนะครับ ซึ่งในส่วนของจุดนี้นะครับ เรียกว่าดง ป่าหวดนะครับ
โอ้
สวนสัตว์มีพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ดไร่นะครับ
แจ๋ว
ซึ่งก็ใช้พื้นที่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้น
เดี๋ยว
สวนสัตว์ลำดับแรกนะครับ จะเป็นโซนแสดง
เขามีอันนี้เลย
ไป
สัตว์กีบไทยนะครับ
นี่นี่ไทยอันนี้นั่นได้บังคับ
หรือว่า โซนกวางนะครับ
นี่
ซึ่งด้านในก็จะมีกวางให้ชมนะครับ ก็คือสี่ชนิดด้วยกันนะครับ ก็จะมีละมั่งนะครับ เนื้อทราย เก้ง และกวางป่านะครับ
ไปแล้ว นี่ไงบุรินทร์
เริ่มจากตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ฝั่ง
เบิ่งเก่งเบิ่งป้าผม
ทางด้านขวามือนะครับ
โอ้ย
ก็คือกวางป่านะครับ
กวางป่า
ขวามือนะครับ เรียกว่ากวางป่าหรือว่ากวางม้านะครับ จากลมพายุนะฮะที่ผ่านมานะครับ ในช่วงวันศุกร์นะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้กิ่งไม้ในโซนนะครับ ก็เหมือนจะหัก
เห็นบ่
นะครับก็อาจจะมีบางส่วนนะครับ ที่หักเข้าไปในส่วนของแนวรั้วที่เราป้องกันไว้นะครับ สัตว์ก็เข้าไปกินนะฮะ
เดี๋ยว
เข้าไปกินในส่วนของอาหารนะครับ
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่
นี่
เห็นไหมครับ
ก็เป็นกวางป่าทั้งหมดเลยนะฮะ ด้านในนะครับ เรียกอีกชื่อก็คือ กวางม้านะครับ จากรูปร่างขนาดนะครับ
กวางม้า
เดี๋ยวก็จะมีชนิดอื่นนะครับ เดี๋ยวเราเคลื่อนรถไป ด้านหน้านะครับ จะมีตัวเล็กนะฮะ ตัวสีส้มด้านในนะครับ
เฮ้ยลูกมันเห็นไหม
ขวามือเหมือนกันนะครับ ก็คือ เก้งนะครับ เก้งหรือคนท้องถิ่นนะครับ
เฮ้ย
ก็ จะเรียกว่าฟานนะครับ
เออ
ฟานหรือเนื้อฟานนะครับก็
ตัวฟันหน่อย
เป็นสัตว์ตระกูลกวางนะครับ
สัตว์ป่า
ที่ตัวเล็กที่สุดนะครับน้ำหนักนะครับเมื่อโตเต็มวัยแล้วนะครับ
อุ้ยบางวันนอนเนี่ยมีแต่ตัวน้อย
ตัวโตเต็มวัยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้ากิโลกรัม
แต่เรา
นี่ไง
ๆน่าเห็นว่าเธอ
นะครับ
มันมองดูเรา
มามาที่อีกชนิดนะครับ ขวามือนะครับ
มันมองดูเรา บ๊ายบาย
นี่จะเป็นกวางขนาดกลางนะครับ ก็คือเนื้อทรายนะครับทรายหรือว่าเนื้อทรายนะครับสำหรับเนื้อทรายนะครับในอดีตนะครับก็เป็น
เจ้าคุณมันบ๊ายบาย หันมันเจ้าคุณเนี่ย
เคยเป็นสัตว์ป่า
มันบ๊ายบาย
สงวน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
นะครับเป็นสัตว์ป่าที่ถูกล่าจน
ย
เกือบจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีสถานะนะครับเปิดว่าสถานภาพนะครับ
แต่บอกว่ากวาง
ก็คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ไปรัดท่านเนี่ย
โตกันเนาะ
มาที่ชนิดสุดท้ายนะครับ ชมกวางป่าไปแล้วนะครับ เนื้อทรายไปแล้วนะครับ และเก้งนะครับ อีกชนิดอยู่ด้านหน้าซ้ายมือก็คือละมั่งนะครับ
ละมั่ง
อ่า
ขวามือนี้ก็จะเป็นกวางป่าเพศผู้นะครับละมั่งนะครับ จุดเด่นก็คือคอยาว ขายาว ขนสีน้ำตาลหางสั้น
ลงลงเลยบอ
ลูกตากลมโตใสนะครับสามตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายมือก็เป็นละมั่ง
แนมหนา
แล้วก็ที่อยู่ด้านในอีกนะครับ ก็จะเป็นละมั่งเช่นกันนะครับ
บายบายโฮลินช่วยบายบายบาย
ในแต่ละช่วงเวลานะครับ
อุ้ยยายมึงกว้างปูอ้วน
ที่ทางรถพ่วงเข้ามาในพื้นที่ของโซนนะครับ ก็คือสัตว์จะ
บายบายละมั่งบายบายหนูบายบาย
ไม่ได้อยู่จุดเดิมนะครับบางรอบก็
ยายมึงมันออกไหม
เดี๋ยวดิ
นะครับเข้ามาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มเป็นฝูงใหญ่ บางรอบเข้ามาก็อาจจะอยู่เป็นจุดละตัวสองตัวนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาเหมือนกันนะครับ
ว้าว โชคดี
ยิ่งช่วงให้อาหารนะฮะช่วงเวลาที่ให้อาหารจะเห็นกวางนะครับอยู่ตามขอบทางหลายทางเยอะนะครับ
เห็นเยอะมากเลยเรา
ส่วนอีกชนิดนะครับ อีกชนิดส่วนใหญ่เราจะแยกมาอยู่ฝั่งด้านหน้าขวามือนะครับ ก็คือเก้งนะครับ
เก
ในใน่โซนเมื่อกี้เห็นไปแล้วตัวหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่อยู่อยู่ตรง
ง
หลายบ่
ขวามือนะครับ
หลายบ่แพง
แล้วก็ในจุดนี้จะมีเก้ง
อันนี้มันปลาได้นี่เนาะ
มันอยู่ในป่าเห็นบ่
มีเก้งเผือกด้วยนะครับ ในธรรมชาตินะครับพฤติกรรมการอยู่อาศัยของ
เก้งป่า
เก้งก็คือเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ตามลำพังนะครับ ชอบอยู่ตัวเดียวนะครับอ่าแล้วก็อยู่ด้วยกันในช่วงระยะสั้นก็คือช่วงฤดูจับคู่
พูดพูดนู่น
ดูตัวสีขาวก็คือเก้งเผือกนะครับ
เฮ้ย ดูดิเก้ง
วิสี
อ่าเก้งเผือก
เผือก
ขาว
ทางสวนสัตว์นะครับ
ใช่
เราได้มาจากสวนสัตว์ ดุสิตนะครับ ปัจจุบันนะครับสวนสัตว์ดุสิตก็คือปิดให้บริการแล้วนะครับ
อ่าเห็นไหม
อ่าเป็นเก้งเพศผู้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของโซนลำดับที่สองนะครับโซนที่สองก็คือจะเป็น
ห้ามลงจากรถ อะไรบ้าง
โซนของสัตว์กีบต่างประเทศนะครับโซนสัตว์กีบ
บายบายหนูบายบาย
กว้างอ้วน
ต่างประเทศมีสี่ชนิดนะครับ
บาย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 เร็วๆหวงบวช
กว้างอ้วน
ตากฝนตากหมอกมันบ่มีราคามันอยู่นั่นแหละเนาะสนิทตัวเนาะ
ในส่วนนะครับของ สัตว์กีบต่างประเทศนะครับสี่ชนิดนะฮะก็จะ
แล้วมันมักราคา
มีกวางซิก้า
มันมักทำ อยู่ในป่ามันก็บ่มีแหละเนาะ
กวางบาลาซิง
เนี่ย
แบกบัก
เรียนแบบธรรมศาสตร์ให้มันธรรมศาสตร์สุดๆดิ
และนิลกาย นะครับเริ่มจากกลุ่มกวางที่อยู่ซ้ายมือนะครับ
ภาษา
เป็นกวางที่มีจุด
นี่นี่นี่ข้างล่างนี่
สีขาวอยู่ตามลำตัวนะครับ
บายบายทำบายบายนี่
ก็คือกวางซิก้านะครับ
สวย
กวางซิก้านะครับ เป็นกวางที่พบได้
ก้า
ค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ มีเอกลักษณ์ที่คล้ายกวางดาวก็คือจุดสีขาวเหมือนกัน ในสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับเราไม่มี
ยายเบิ่งมันนี่มันมามา
นี่ไง
กวางดาวนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือกวางซิก้าขวามือเหมือนกันนะครับ
อีหยังอันที่มันเป็นแบบนี้นะ
มาที่ตัวใหญ่นะฮะถัดมาที่ตัวใหญ่บ้าง
แต่บอกว่าเหมือนเป็นง่วง
นี่ก็คือกวางบาลาซิงนะครับ กวางบาลาซิงหรือกวางบึง เป็นกวางที่มีลักษณะที่เหมือนหรือคล้ายกันกับ
เออดูปู่บายบาย ดูปู่บายบาย
เนื้อสมันของไทยนะครับ แต่ว่าสมันก็คือ
มาดูสิ
สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนื้อสมันตัวสุดท้ายถูกยิงตายอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ต่อมาปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับก็เป็นอีกตัวที่ถูกฆ่าตายอยู่ที่วัดมหาชัยนะครับ ฝั่งขวามือนะครับตัวนี้คือ
นั่นแหละผู้เรียน
นิลกายนะครับนิลกายหรือวัวสีน้ำเงินสำหรับนิลกายนะครับทางสวนสัตว์อุบลราชธานีเราได้มาจากสวนสัตว์สงขลานะครับมาทั้งหมดก็คือ
เด็กที่เบ้าเนี่ย
นี่น้ำรัด
เด็กที่เบ้าดิฮะ
สามตัวนะครับปัจจุบันในโซนนะครับก็เหลืออยู่
อย่าเห็ดเฮียเด้อ
ตัวเดียวนะครับก็จะเป็นตัวที่อยู่ขวามือนะครับส่วนที่เหลือก็แยกออกไปนะสองตัวนะครับโน่นหาอยู่ลึกหน่อยนะครับ
ไง
มาที่โซนแรกนะครับฝั่งทางด้าน
เสือ เสือสิงโต
ขวามือนะครับโซนนี้คือสิงโตแอฟริกานะครับในส่วนของโซนแสดงจะมีสิงโตให้ชมอยู่สองตัวนะครับ
ใจละฮะ
ไหนเราก็เห็นมีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมา
บอก
มันอยู่ข้างในอ่ะ
ตอนนี้นะครับสิงโตออกมาในโซนแล้วนะครับอยู่ในช่วงประตูฝั่งขวามือหรือว่าอยู่ตรงข้ามรถพ่วงเราตอนนี้นะครับในถ้ำมองไปในถ้ำเลยนะครับมีประตูสองฝั่งข้างทาง นะครับก็จะนอนอยู่ฝั่ง
นั่นมันนอนอยู่นั่นนั่นมันนอนอยู่นั่น
ประตูนะครับมารอบนี้ก็อยู่ลึกด้วยนะครับแล้วก็นอนหลบนะอยู่ตามมุมด้วยนะครับสำหรับนะฮะในส่วนของโซนแสดงนะครับสิงโตทั้งสองตัวนะครับเพศผู้นะครับ จะ
นู่นมันอยู่ข้างในนู่น
มีเอกลักษณ์คือแผงขนคอนะครับส่วนสิงโตเพศเมียจะ
เห็นว่ามันนอนเห็นแต่ข้อมันน่ะ
เห็นไหมอ่ะ
ก็คือไม่มีนะครับเพศเมียจะไม่มีแผงขนรอบคอนะครับ เรามีอยู่ลึกแล้วนะครับ ถ้าเป็นช่วงช่วงเช้าๆหน่อยนะครับตอนที่ปล่อยออกมานะครับสัตว์จะเดินนะจะเดินในโซนนะครับสำรวจพื้นที่หรืออาณาเขตของตัวเองนะครับก็จะเห็นได้
บ่อยาก
มันยางมันตีเห็นบ่
ชัดหน่อย นะครับแต่บางรอบเข้ามาก็จะนอนโชว์ตัวนะครับแต่รอบนี้หลบหลบไปด้านในซะแล้วนะครับ ในธรรมชาติการอยู่อาศัยของสิงโตก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับซึ่งในแต่ละฝูงก็จะมีจำนวนที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็
เขาเห็นออกอย่าง เขาเห็นหูบอกแต่น้ำเนาะ พาม
บางฝูงก็ประมาณหลักสิบตัวนะครับบางฝูงก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะครับก็ถือว่าเป็นฝูงใหญ่เหมือนกันนะครับหน้าที่หลักนะครับหน้าที่หลักของ
ใส่ของพี่บากันเด้อ
ปิดเลย
สิงโตเพศเมียก็คือ ล่าเหยื่อนะครับคือเมื่อล่าหรือว่าจับเหยื่อได้แล้วนะครับตัวที่จะได้กินอาหารก่อนนะครับเริ่มกินเนื้อกินอาหารก่อนก็คือจะเป็น สิงโตตัวผู้นะครับมาต่อที่โซนสองนะครับโซนนี้น่าจะเห็นได้ชัดกว่า
ไหน เราจะ
โซนนี้ก็คือเสือโคร่งขาวนะครับซึ่งในส่วนของโซนแสดงนะครับจะมีตัวเดียวนะครับ
กอดอยู่บ่กอดอยู่บ่
ฝั่งโน้น
อันนี้มองเข้าไปด้านในนะครับ ในมุมนี้นะฮะน่าจะเห็นได้ชัดนะครับ เสือจะนอนอยู่ติดกับต้นไม้เลยนะครับ
นั่นไง
นั่นเสือตัวขาวๆนั่น
อาจจะไม่ขยับตัวนะครับเห็นยากสัก
นั่นพ่อตีงนะเห็น
เห็นไหม
นิดนึง
บ่นั่นเห็นบ่นั่นที่กบไม้นั่น
สำหรับนะครับเสือตัวที่อยู่ในโซนเป็น
เห็นไหม
นั่นนั่นนี่ต้นไม้น่ะมันนอน
เสือโคร่งเพศเมียนะครับปัจจุบันมีอายุก็คือ
บางรายเห็นต้นไม้ นั่นต้นน้ำดำ
สิบปี
นั่นนั่นนั่นเสือน่ะ
นะครับชื่อวาเลนไทน์นะครับ
สี่สี่ใช้เสือนั่นน่ะมันตีงอยู่นั่นน่ะ
นะในมุมนี้นะครับ
ใช้เสือน่ะ
เสือขาวตัวแรกนะฮะที่พบในธรรมชาตินะครับถูกพบเจอในธรรมชาติก็คืออยู่ที่
นั่นเสือใส่เห็นหรอบ่ ผู้นี้อยู่ต่ำๆนั่นเสือน่ะ
ประเทศอินเดียนะครับ
ดูดูเขา
ปัจจุบันนะในส่วนของจำนวน
ใส่สีใส่เสือ
ฮะใส่เสื้อ
นะครับ ก็เหลืออยู่ราวสองถึงสาม
มันบ่เห็นบ่จักเสือ
อ้าว
ร้อย ตัวนะครับ
<laughs>
ลูกข่อยบ่รู้จักเสือใส่ละสอเสือดอคนอง
พฤติกรรมนะครับของเสือโคร่งนะครับก็คือชอบอยู่ตามลำพังนะครับ แล้วก็จะอยู่ด้วยกันในช่วง
เห็นแล้วบ่ใส่บัด มันติ่ง
ช่วงระยะนะครับ ช่วงระยะสั้นๆก็คือจะเป็นช่วงฤดูจับคู่นะครับ จากนั้นก็จะแยกแยกย้ายกันแยกจากกันนะครับ
เออ
เสือเลี้ยงลูกจนอายุสองปีนะครับ และหลังจากนั้นก็จะแยกย้ายกันนะครับ
นี่นี่นี่ นี่
เพราะว่าในช่วงสองปี
นี่
ลูกเสือโคร่งแต่ละตัวก็
นี่
จะสามารถนะครับล่าหรือว่าจับเหยื่อกินเองได้นะครับก็จะเริ่มแยกย้ายไปนะครับ
สี่นิ้ว
นักล่านะครับแต่ละโซนเมื่อนำมาเลี้ยงในสวนสัตว์แล้วนะครับ จะไม่มีโอกาสคือได้ล่าเหยื่อกินมาอยู่ในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในแต่ละโซนทางเจ้าที่นะครับ ผู้เลี้ยงดูก็จะนำ อาหารมาให้นะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อที่เรียกว่าผ่านการชำแหละมานะครับ อย่างเนื้อหมูเนื้อไก่ซี่โครงนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ สามถึงห้า กิโลกรัมต่อตัวต่อวันนะครับโตขาวนะครับสิงโตขาวแอฟริกา ก็จะเหมือนกับโซนแรกนะครับแต่ว่าสีขนจางกว่านะครับแล้วก็ในโซนนี้เหมือนจะเห็นได้ชัดนะครับเห็นได้ชัดกว่านะครับ
มันลี นั่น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  นั่นนอนอยู่นั่น
นอนอยู่ในถ้ำทั้งสองตัวเลยนะครับ
นั่น นั่นนอนสองตัวนั่น
นั่นไง
นั่นไงน่ะใส่สิงโต
ตัวตัวผู้จะเป็นตัวที่นอนอยู่ด้านนอกนะครับ
ในตัวเมียอยู่ทางใน
ตัวผู้ก็จะมีแผงขนคอนะฮะหรือหัวฟูๆนะครับ
มันจังว่าเหรอคือนอนบ่ติ่งแท้ติ
ส่วนเพศเมียก็นะฮะนอนอยู่ด้านหลังนะครับ
เออนั่นเด้มันติ่งอยู่นั่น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 
สำหรับ นะครับ สิงโตขาวนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะก็พบได้ที่เดียวในธรรมชาติก็คืออุทยานแห่งชาติครูเกอร์ที่แอฟริกาใต้
ให้มันติ่ง ว่ามันหุ่นเนาะบ่ติ่ง นั่นน่ะ
นะครับ ซึ่งในส่วนของสิงโตขาวนะครับ ถ้าดูดีๆแล้วนะครับ สีขนจะไม่ใช่สีขาวนวลเหมือนกับเก้งเผือกนะครับ คือพวกนี้ไม่ใช่สัตว์เผือกนั่นเองนะครับ สีขนจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับซึ่งร่างกายจะมีการสร้างหรือผลิตจำนวนเม็ดสีได้นะครับ
นั่นมันก้มหน้าลงแล้วตัวผู้น่ะ
แต่ว่าเป็นการสร้างเม็ดสีได้น้อยกว่าเท่านั้นนะครับ
มันคุยกันแม่นบ่
สิงโตเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตกน้ำก็คือ สามารถนะครับลอยน้ำหรือว่า ว่ายน้ำได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ดีจะลงเล่นน้ำไม่ลงนะครับ ต่างกับเสือนะเสือในโซนด้านหน้านะครับ ถ้าอากาศร้อนนี้ก็จะลงเล่นน้ำหรือว่าลงแช่น้ำได้เป็นเป็นชั่วโมงนะครับ
เห็นหรือยังสิงโต
เออ เห็นอยู่นะไหนไหนสี่เบิ่งสี่เบิ่งใส่สิงโต
นั่นเห็นชัดไหม
เออนี่เห็นชัดเลยบัดนี้เห็นชัดเลย
เนี่ย
ส่วนระยะตั้งท้องนะครับ เสือและสิงโตมีระยะตั้งท้องเท่ากันก็คือประมาณ เก้าสิบ วันถึงประมาณลำดับที่ สี่นะครับ ส่วนนี้คือเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ
ผมบอกว่าเสือ
เดี๋ยวในจุดนี้นักท่องเที่ยวลงจากรถนะครับลงจากรถพ่วงแล้วก็เดินชมได้นะครับ
สอเสือดาคนอง ฮะ เนี่ยเบิ่งเสือใหญ่นี่มันนอนอยู่กกไม้ นั่นนอนอยู่กกไม้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจอดรอรับด้านหน้านะครับ ลงชมในจุดนี้ได้เลยนะครับ อ่าถัดไปก็จะเป็น
ลงอยู่บ่
จระเข้
เขาสิไปจอดพุ่นค่ะ
บ่
เดี๋ยวเราก็เดินไป
เอาหนูลงไป ค่อยๆลง ใส่เสือ
นั่นไงมันหันหน้าไปทางนู้น
คุณน้ำตกคุณน้ำ
มันคือบ่ตีน
มันพอได้ตีง
อัศแรงบ่
อืมมันแสลงล่ะ
เสือ อืมขำมัน
เรือไทยน้ำตก บอกเรื่องไทยน้ำตก
รักไทยกับตัวเสือ
ไปดิล่ะ
ไทยเอง
อันหนึ่งสองสาม
เสือ
ต่างอยู่นึกว่ามันเป็น
เนื้อนึกว่าสิขี่พาเลาะ
เอาละแม่โอ
มีเสือดาวพร้อม
ไปจระเข้เรา
นี่ไงจระเข้เพียก อุ้ยจระเข้ที่ตัวใหญ่แฮะ
โอ้ยตัวแบบใหญ่อ่ะ
วาฬไอ้ด่างเกยชัย
เออ
มันบ่ติ่งเลย
หู ของปลอมไม่พูดเรื่องของปลอม
มันนอนหลับ
ของปลอมอยู่บ่พูดิน
ตื่นตื่นตื่น
อุ้ยมื่นตาละหำเว้ยมันมื่นตา
อันนี้มือตาแล้ว
มันกินเด็กหน่อยเลยเด้มันกัด จังสิเลย
โอ้มันมื่นตาละหำมันไม่ได้รับเนี่ยมันมื่นละยาวเลยล่ะ
มาพูลิน
ว่าเนี่ยไป
อันนี้อะไร
มาหนูมามาดูนี่มา
อุ้ยมาทางนี้พูลิน โอ้โหดูดิมันตัวยาวมากอ่ะเฮ้ยมันขยับด้วย
มันขยับ
มันจะไปจากเราแล้วพูลินดูดูมันยกหางพูลินมันยกหางยกหาง แมว
ยายยายเห็นมันข้ยับบ่
โอ
ยังอยากกิน
มันอยู่ในนี่เฉยๆมันออกมาซื่อ
แมวใหญ่ พูดว่าแมว
แมวใหญ่บ่
เออ
พูนแมวใหญ่
แมวใหญ่
มันหลีเห็นว่ามันใหญ่
โอ้ยบันนอกมากแมวใหญ่
คืออีหยังกับบ่
มัน
มากบ่มีดา
มาอะไร
สาดางเครื่องหนึ่ง
โอ้ยนั่นเด็กมันนอนอยู่ต่ำน่ะ
นั่นเด้ เห็นหรือยัง
นั่นไง
งูหลามทองเป็นสัตว์เดียวกันกับงูหลามแต่มีพันธุกรรมมีความผิดปกติ
มันฝักไข่ล่ะน่ะเห็นบ่น่ะ
ทำให้เกล็ดมีสีเหลืองทอง
ครอบครัว
แล้วเดินทางได
อ่าต่อไปนะครับ เราเดินทางไปที่สวนนกนะครับ
้
สวนนก
สวนนกอ่าสวนแสดงของสวนนกอ่าสองฝั่งข้างทางครับตู้กระจกนะครับซ้ายมือนี่จะเป็นจระเข้น้ำเค็มนะครับนนทหารลอยน้ำอยู่นะครับ
มานั่งผีอยู่บ่ นั่งหันบ่
ส่วนขวามือนะครับเป็นจระเข้น้ำจืดนะครับน้ำจืดนี้อายุเยอะกว่าตัวใหญ่กว่านะครับ อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
นี่น้ำเค็ม
ชื่อพี่บอยนะฮะน้ำหนักก็อยู่ที่ห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ
อันนี้น้ำจืด
นะถัดมาก็เป็นเสือดำเสือดาวนะครับ
โอ้
เสือดำและเสือดาวนะครับ เป็นเสือที่พบในประเทศไทยนะฮะก็คือพบได้ในแหล่งธรรมชาติของประเทศไทยนะครับนะซึ่งเสือดำและเสือดาวก็คือเป็นเสือชนิดเดียวกันนะครับ
มันไปแล้วยัง
ในโซนมีสี่ตัวนะครับ เป็นเสือดาวสามตัวและเสือดำหนึ่งตัวอยู่ข้าง
นั่นไงเสือดำ
แนวรั้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดสุดท้ายนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นงูหลามทองนะครับ อ่าสายมือนะครับ อ่าสวนนกนะครับ เดินทางไปสวนนกสวนนกเลยนะครับสวนนกจะมีพื้นที่นะครับ ทั้งหมดก็คือหกไร่นะครับ ด้านในนะฮะก็จะมีนกให้ชมนะฮะอยู่
ฮะ
สามสิบนะฮะประมาณสามสิบชนิดนะฮะแล้วก็ในส่วนของจำนวนนะครับของนกที่อยู่ในโซนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ตัวนะครับ
ขวดน้ำไว้ลูก
จุดชมนกนะครับจะมีสองจุดก็คือด้านในโซนและก็ด้านนอกโซนนะครับท่านี้ก็แนะนำนักเที่ยวนะครับเดินเข้าไปชมนกด้านในก่อนนะครับช่วงขากลับออกมาหรือชมเสร็จแล้วนะครับก็อาจจะมีซุ้มให้ชมด้านนอกซุ้มนกนะครับก็อาจจะมีจุดถ่ายรูปจุดเซลฟี่ด้วยนะครับในส่วนของนกที่อยู่ด้านในนะครับนกที่มีสีสันสวยงามนะครับก็จะเป็นนกยูงนะฮะนกยูงพันธุ์ไทยนกยูงพันธุ์อินเดียนกยูงขาวหรือว่านกยูงเผือกนะครับ ไก่ป่าไก่ฟ้านะครับไก่ฟ้าก็มีสามสายพันธุ์เป็นไก่ฟ้าสีขาวไก่ฟ้าหลังขาวนั่นเองไก่ฟ้าหลังเทาหรือไก่ฟ้าสีทองนะฮะโดยเฉพาะไก่ฟ้าสีทองก็จะมี สีสันครับ ในส่วนของวันนี้นะเที่ยวที่เขาเที่ยวชมนะครับก็ใช้บริการนะครับก็เป็นรถกอล์ฟนะครับเป็นส่วนใหญ่ ไข่สีลุ้งนะครับเนี่ยก็เข้าถ่ายรูปได้นะครับเข้าเซลฟี่ได้นะครับเดี๋ยวรถนะครับจะจอดให้กับนักเที่ยวนะครับได้ลงชมในจุดนี้นะครับ
ใครนก
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจอดรอรับด้านหน้านะครับ
ไปหนู
มาลง
อันนี้
แต่จะมีเจ้าหน้าที่นะครับแนะนำนะฮะนักเที่ยวในที่ก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของโซนแสดงนะครับ
อย่าบอกว่า อันมันมีอันนี้น้ำเด้
ไป
ไปไทยไทยไทยอยู่ในไทยก่อน
ไปไปไทยอยู่ใครสักวันไปผู้ลิน
นี่ยังนี่
เข้าไปข้างใน
มันมีลูกไอ้กับไอ้ด้วย
สวัสดีครับ ผมมาฮอดแล้วครับ
สวัสดี ผมมาฮอนครับ
พาเบิ่งสวนสัตว์
มาเมืองสวนสัตว์นะครับ
เขาจอดให้พักแม่นบ่
ใช่ครับ
ก็เราสิไปเบิ่งหยังอีกนกบ่
เขาก็จะมาเมืองนกนะครับ
อืม ไปกันเลยบ่
ไปกันเลยนะครับ
ไปเลย
ไปกันเลย
ไป
สวัสดีครับผมอันผมมาถึงอันนี้แล้วครับ
เออ ถึงไสครับนี่นี่นี่
ผมก็จะมาเมืองนกเลยครับ
มาไปเลย ไปเลยบ่ครับ
ไปเลยครับ
ทางเขาบ่ครับนี่ มาทางเขาเป็นหยังครับนี่
ถ้าขับไปดูนกครับ
นี่ครับ นี่มันไหนเอ๋อ้าวมันนั่นเลยครับ
ไปไสก่อนครับ
อ๋อเขาจะมาขึ้นไปเรื่องนะครับ ผมก็เริ่มขึ้นไปเรื่องเลยครับ
ครับ
ผมขึ้นแล้วเลยครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ พ่อหยังครับ พ่อ พ่ออิหยังอยู่บ่ครับ
มันบ่มีหยังอยู่เทิงนี่
เขาให้มาเบิ่งเป็นจุดชมวิวบ่ครับ พ่อยังบ่ครับ
ไปขึ้นไปน้ำเครื่องที่ซื้อครับ พ่ออยู่ครับ
พ่อยังครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
เป็นอิหยังครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ตัวอิหยังครับ
โมโหครับ
ใส่
นั่นนะครับ
นั่นบ่ครับ
ครับ
อย่าปีนเด้ครับ
ต้องไปต้องไป
ครับก็ในช่วงนี้นะครับสภาพอากาศนะครับก็เริ่มจะมืดนะครับมืดมานะครับก็
ใช่แล้ว ลิงอุตังมีอยู่สองตัวเนี่ยอยู่บนรถเนี่ย
ไม่แน่ใจในส่วนของ โซนนะครับทางเจ้าที่จะเก็บสัตว์เข้าไปหรือยังหรือว่าในส่วนของวันนี้จะปล่อยออกมาหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปถึงโซนก็นะครับก็ดูหรือว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถขึ้นชมนะครับบนโซนได้ก็คือชั้นที่สองและชั้นที่สามคือชั้นที่สี่ก็ขึ้นไปชมได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจอดให้กับนักเที่ยวเข้าชมด้านหน้านะครับ สองตัวนะครับโจอี้และกลุ่มอีกนะครับอยู่บนต้นไม้ก็มีนะครับบางรอบมาก็อยู่บนยอดไม้บางรอบก็ไต่ตามเชือกหรืออยู่ตามตะข่ายเชือกนะครับหรือจะนั่งโชว์อยู่ตรงหอสูงนะครับ สองตัวนะครับ เดี๋ยวนักเที่ยวนะครับลงรถชมได้ในส่วนของจุดนี้นะครับเดี๋ยวรถจะรอสักครู่นะครับ
เห็นไหมภูริน
พูนอยู่ทั้งต้นไม้เห็นบ่นั่นน่ะอยู่ทั้งซาแท่นน่ะ สลิงพูนโหเชือกละหำโหเชือกแล้วเอาหยอกกันไหล หยอก
โอ้โห
โอ้โหตกบานตกตาย เออเพิ่นนี่ดึงไว้เพิ่นนี่ทีนี้แหละเอ้าเอ้าเอ้า นั่นไหนวะ เออไปนี่จากหลังมึงบ่
ไปกันเด้อ
ไปกันเด้อเดี๋ยวไปกันเด้อ
นั่นนั่นไปละพุ่นไปละพุ่น
ไปเด้อ
อือฮึ
ไปกันเด้อ
เอาขึ้นไปในข้าวนึงสุกลุกลุก
มันก็เริ่มจะไปเด้อ
มันบอกว่าไปกันเด้อ
ไปกันเด้อ
ลอลิงไต่ลาว
ไปก่อนเจ้ากันเด้อครับ
อืม ลอลิงไต่ลาวตบมือตบมือซี่ซี่ลอลิงไต่ลาวซี่นั่น อีนั่นยี่ก้มกูสู้บางหยัง โอ้เพิ่นนี่ พามาบังลิงน่ะน่ะอุ้ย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 
เอาเอาอันนี้มากินน้ำอ่ะ
เอาไว้ไว้มาลี่หำมาบังมันลี่เลยน่ะ
มันหลีมันหลี
มันลี่บ่เห็นดอกมันว่าเห็นลี่ลี่ ลี่เห็นตัวนี้หาหำเห็นบ่บ่เห็นดอกมันว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่เห็นบ่เห็น ลี่แล้ว
นั่นแหละ
บ่เห็นดอกมันว่า อืม อืม บ่เห็นดอก
มันมองดูเราด้วยไง
อืม ใส่ลอลิงซี่เบิ่งใส่ลอลิงลอลิงหยังลอลิงหยัง
นะครับมียีราฟ ม้าลาย
เออมองนี่
นกกระจอกเทศ แล้วก็อีกสี่ชนิดนะครับเป็นกลุ่มสัตว์ที่ ไม่สามารถเหยียดเขาหรือว่าผลัดเขาได้นะครับ
โอ้ขอนไม้
ขวามือนะครับอาคารนอนขอนไม้นะครับจุดนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนะครับรับเด็กนักเรียนเข้าค่ายนะซึ่งเป็นค่ายลูกเสือนะครับด้านในเป็นเตียงนอนสองชั้นนะครับก็จะมีฟูกนอนหมอนผ้าห่มนะครับจัดเตรียมให้นะครับก็ในอาคารหนึ่งหลังนี้นักเรียนจะนอนได้ประมาณเจ็ดสิบหกคนนะครับช่วงปลายปีนะครับประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์นะครับช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วงที่จะมีนักเรียนนะครับเข้าเที่ยวชมเยอะนะครับ
เล็กหน่อยเข้าไปได้ไหน อุ้ยยีราฟมาลายเห็นบ่นี่ล่ะ เออสบายสวยแท้บาดนี้
อ่าครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ในส่วนของโซนแล้วนะครับเริ่มจาก
นี่ไงมาลาย
ม้าลายนะครับ
หมาลายลูกไหนยีราฟ
ม้าลายนะครับที่อยู่ในโซนแสดงนะครับเป็นม้าลายสายพันธุ์เบอร์เชลนะครับ
ว่า โอ้ยคือเห็นเดี๋ยว
ซึ่งสายพันธุ์นี้ตั้งชื่อตามนักสำรวจนะครับอ่าและก็เป็นวิศวกรชาวอังกฤษด้วยนะครับก็คือวิลเลียมจอห์นเบอร์เชลนะ
นี่มาเบิ่งเว้ย
วิ
ครับ
มาเบิ่งยีราฟ
ลเลียมจอห์น
นกกระจอกเทศอยู่ด้านในนะครับตัวที่มีขนสีเทาก็คือ waterbuck แล้วก็ตัวขนสีขาวก็คือ ออริกนะครับซึ่งออริกนี้ก็คือเป็นชนิดล่าสุดนะครับที่ทางสวนสัตว์เราก็อาจได้เพิ่มเข้าในโซนนะครับส่วนยีราฟนะครับยีราฟตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวนะครับที่อยู่ในโซนนะครับเป็นเพศผู้นะครับ เป็นสัตว์ที่วิ่งได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับยีราฟจะมีความเร็วในการวิ่งประมาณนะครับ ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าจะเป็นแค่ความเร็วในช่วงระยะสั้นๆในการเอาตัวรอดจากสัตว์นักล่าเท่านั้นนะครับตัวสีแดงที่ดูคล้ายๆวัวนะครับ
อ่า นี่
สำหรับอีแลนด์นะครับก็เป็นสัตว์ในวงตระกูลแอนทิโลปนะครับที่มีเขาทั้งเพศผู้และก็เพศเมียนะครับในส่วนของนกกระจอกเทศที่อยู่ในโซนนะครับเป็นนกกระจอกเทศคอสีดำนะครับซึ่งจะพบได้สามสายพันธุ์ก็คือคอสีดำคอสีแดงและคอสีน้ำเงินนะครับซึ่งในส่วนของสวนสัตว์เราเลี้ยงเป็นคอสีดำนะครับไข่นกกระจอกเทศนะครับสามารถนำมารับประทานได้นะครับซึ่งในแต่ละฟองก็จะมีน้ำหนักนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็เฉลี่ยได้ตั้งแต่ประมาณนะครับแปดร้อยกรัมนะครับจนถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะครับไข่หนึ่งฟองก็จะเท่ากับไข่ไก่อยู่ที่ประมาณยี่สิบฟองนะฮะยี่สิบถึงยี่สิบห้าฟองนะครั้บ
โอ
ถ้าแบบอ่าให้ให้ฟักนะครับ ถ้าให้ฟักเป็นตัวก็จะใช้ระยะเวลานะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าวันนะครับก็คือเดือนครึ่งนะครับก็ฟักเป็นตัวนะครับ
มันหมื่นได้นี่
ปัจจุบันนี้นะครับยีราฟก็เป็นสัตว์บกนะครับที่ สูงที่สุดในโลกนะครับ
โอ้ยีราฟยีราฟคอยาว
เวลาป้องกันตัวก็จะเตะนะครับแต่ถ้าการต่อสู้กันนะครับระหว่างยีราฟนะก็จะใช้ศีรษะนะครับใช้คอเหวี่ยงนะครับนำหัวนำศีรษะไปชนหรือกระแทกใส่คู่ต่อสู้นะครับสัตว์ทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ด้วยกันได้นะครับคือในธรรมชาติการอยู่อาศัยก็จะเป็นลักษณะนะเหมือนอยู่ในโซนก็คืออยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับระวังภัยจากสัตว์นักล่าช่วยกันมากกว่าที่ต่อสู้กันนะครับยิ่งสัตว์นะครับที่อยู่กันเป็นกลุ่มมากๆนะครับจะทำให้ในส่วนของสัตว์นักล่านะครับก็คือ มีจังหวะหรือโอกาสที่ล่าได้น้อย อ่าไปด้วยนะครับเพราะว่าสัตว์เล็กก็คือเขาช่วยกันระวังภัยนั่นเองนะครับและมาได้นะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่จุดบริการแล้วนะครับสวนสัตว์อุบลราชธานีในนามองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่สละเวลาเข้าชมในส่วนของ โซนแสดงสัตว์ หากเกิดอุปสรรคในการให้บริการนะครับหรือล่าช้าในการให้บริการนะครับก็ต้องขออภัยนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
ฮอดแล้ว ฮอดทางเฮาแล้วบัด โอ้ยังงง ลัดลงมาทางใหม่เนาะ
ก็ลงจากรถพ่วงนะครับอย่าลืมครับตรวจดูสิ่งของมีค่าของท่านให้เรียบร้อยนะครับเนื่องจากทางรถพ่วงก็ ยังให้บริการนะฮะในส่วนของนักท่องเที่ยวขึ้นลงตลอดสำหรับวันนี้ขอทุกท่านเดินทางกลับปลอดภัยเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโอกาสหน้าใช้บริการใหม่ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราไปไหนมานะภูริน
ไปเที่ยว
เราไปเที่ยวครับ
แล้วได้อะไรได้อะไรมาบ้าง
จะได้รูปภาพนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
กดแชร์
บอกไหม
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
กดแชร์